ประธานสภาที่เคารพกับผมนิยมช่างพินิจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก ท่านประธานครับผมมีเรื่องที่จะหารือนะครับ คือเรื่องแรก ผมอยากให้ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับ ขยายช่องจราจรครับจากสองช่องจราจรเป็น4ช่องจราจรนะครับ โดยเฉพาะหมายเลข1065จากอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกไปถึงอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเองวันนี้เราทำไปเป็นช่วงๆมันเป็นคอขวด ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับโดยเฉพาะถนนเส้นนี้มีทั้งรถบรรทุกภาคการเกษตรโดยเฉพาะรถอ้อยก็ดีนะครับ แล้วก็ยังมีรถบรรทุกน้ำมันดิบ นะครับเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งผมอยากให้ทางกระทรวง คมนาคมนะครับช่วยพิจารณานะครับ ส่วนไปเรื่องที่สองครับ คือเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหานะครับแต่สิ่งที่ผมจะพูดอยู่เสมอว่าการแก้ปัญหาแล้วก็จะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับเราต้องแก้ที่สาเหตุของปัญหา สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือว่าวันนี้เองเนี่ยตั้งแต่ในพื้นที่อำเภอเมืองตั้งแต่วัดจันทร์นะครับ ไปจนถึงอำเภอบางกระทุ่มตำบลสนามคีนะครับตลิ่งนี้ได้รับการเสียหายนะครับ เยอะมากครับถ้าจะใช้งบประมาณก่อสร้างเนี่ยผมว่า 2,000-3,000 ล้าน ผมเองได้เคยได้หารือกับทางหน่วยงานของราชการ โดยเฉพาะโยธานะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือกรมเจ้าท่าก็ดีชลประทานก็ดีเราจะแก้ก็คือโดยการสร้างเขื่อนครับ สร้างเขื่อนทดน้ำนะครับเพื่อที่จะรักษาระดับน้ำนะครับให้น้ำอยู่ในคงที่เพราะถ้าเราสร้างเขื่อนตรงนี้ได้นะครับปัญหาของการซ่อมแซมตลิ่งเนี่ยจะไม่เกิดการเสียหายแล้วก็สิ่งสำคัญเองในการใช้งบประมาณก่อสร้างเนี่ย ก็ใช้เงินแค่ประมาณ1,000 กว่าล้านเองนะครับถ้าจะกำการสร้างเขื่อนทดน้ำ แล้วเราจะได้การท่องเที่ยวแล้วได้ภาคการเกษตรนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับก็คงฝากไว้2เรื่องนะครับฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรนะครับและกระทรวงคมนาคมครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ